สบายดีเด้อพี่น้อง
ยังไงจุย
จ้าเจ้าเขินว่าเขินผู้เรียนมาก็มาเดือนอะไร
ว่าร้องดักเด้อ
ตายดอก
เฮ้ยจัดแต้ว
เด้อช่างเป็นแท้นี่
เฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะ
อืม
ไป
จุยวง
อ๋อกินหยังก็ฮะ
บัดนี้ไว้หมู่คู่เฮาเมื่อป้าได้บัดนี้
เราชวนเจ้าเมื่อกินต้มไก่ง่วงนะวะ
เมื่อแล้วบัดนี้เพื่อฮอดเฮาก็ได้
อ้าวไปใช้ข่อยหากันมา
เมื่อกินต้มไก่ง่วงเพื่อนบ่ยาวเราบอกว่าจุง่วงจุง่วงอยู่
อ้าวไปใช้ จุยวงจุยวง
อ่า
จุยวง
จ้า
มาแต่ทางไหนมื้อนี่
นี่ยังจุยวงสิ
มาแต่วัด
อืม
คืออาเบิ่น
สาวจอย
เออทำบุญ
มือ
สบายดี
บ่
อ่า
เออมีแต่ไปสิเมื่อก่อนนะฉันเด้อ
อ้าวไปใช้
โอ้เนาะมันเพื่อฮอดเฮาก็ได้มันหนาวซัก
โอ้
จังหน่อยก็เฮ็ดตีนโนดหัวนี่น่ะ
บ่นะ
เออ
จะจบ
หมด
จูจูจู
หมดก่อนดิ
ฮะ
หมดก่อนน่ะ
เออ
ไปใช้เนี่ยเพื่อฮอดเฮาก็ได้
เออน้ำมันหลายเนาะเจ้านี่
เออเต็ม
อืม
เออ
ทางกู
เนาะ
รถใหม่ดิ
เออ
โอ้ยไปใช่
เออ
อืมเห็นว่า
ครับ
โอ้
โอ้
เต็มทาง
ประหยัดน้ำมันได้รุ่นนี้
เออเจ้าผู้
นี
เนาะ
่
ประหยัดน้ำมันได้รุ่นนี้นะ
โอ้เราเปิดประตูถอยหลังตึ๊บด้วยประมาณ
มึงเนี่ย อืม
แล้วเว้ย เอาจมไปนะ
เออ
จะมาทำจังแม่นบ่คือหมู่เราอ่ะ
เออ
เออเฮ็ดได้จ้ะว่ะอาบลมอาบแดดน้ำกันนี่
เออ
เออ
แล้วอ่ะ
เขาว่าให้เราขับเช้าเจ้าน่ะไปอยู่ข้างหลังเช้ามันน่ะ เออ
เอาออกแล้วบอกเราเลย
โอ้ยอย่าลืมอย่าลืมมันคอคอหอย
เนาะ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวว่า
บ่ได้สินะคอยเมื่อน้ำกันสิแล้วน้องลองละ
เนาะ
เออ
โอ้แตวตัวนั้นนั่งคนละ
แม่นยัง
นั่นก็เตียวนะ
แถวบ้านนะ
แตวได้นั่นน่ะแตวน้อยมาหาแตวใหญ่นั่นน่ะ
ใหญ่นี่
เตียวคือกันบ่
แต่คือกันได้นะ
เอาเลยทางว่าเถอะ
จากเตียวน้อยมาหาเตียวใหญ่
เตียวน้อยเตียวใหญ่บัดนี้ เอาลานเนาะมาใช้สิเป็นเตียวกลางเลยจ้ะเนาะ
จุง่วงกันเด้อ จุง่วง
แตวน้อยอันนี้วะ
เออบ่เฮ้ยเบิ่งยังคักแท้ไปเมื่อนํกัน
เมื่อว่าจุยวง
เมื่อได
เออ
เมื่อบ่
จุง่วงนะเมื่อ
อ๋อ
กี่ว่าต้มนะดิว่า
ไม่จะเบิ้ลเบิ้ลยังจะบอกกินนี่
จู้จู้ ไปไป
กินว่าโก้โก้
พอได้นั่ง
ไอ้สร้างมันเมื่อเมื่อไร
นะ
นั่งถามเพิ่นเมื่อกี้นี่จนนั่นวะ
เมื่อไว้แท้
อืม
นั่งนะตะกู้
มันทำอยู่นี่
เออ
นี่
มาสองคนนี่บ่
สองคนนี่แหละ
เอ อ
อืม
หากมามึง
อันนี้เนี่ยเพิ่นก็เมื่อกันบ่
ช่วงบ่ายๆนั่นแหละอืม
พักกันไหมใช่ใช่นี่
มาแต่มาแต่วัดนั่นละที่ก็ยังไม่ได้ไปใช้อยู่มานี้
อืม
เออ
พากันมาแต่วัดมหาโชค
สร้างเพิ่นเมื่อแล้ว
เมื่อบ่ได้ติ
หนึ่งนี่
เมื่อบัดเลย
เมื่อแล้ว
ทางนี้กัน มาพร้อมกันเลยบ่
ไผ
มาก่อน
จนแล้วเนาะมาแบบนี้มึงเนี่ย
แม่น
มาตะกี้มีสาวกรุกเลย
ไผดอกเพิ่นดำเนินการนั่นบ่ลนดอกว่ะ
ดำเนินการนะบ่
แม่น
จักสร้างมื้อนี้จักคน
สี่
สี่ข้าง
มีคือเก่าบ่
อ้ายมาสี่คนเพิ่นว่า ทางก่อสร้างเราว่ะ
แต่มื้อนี้อ้ายมาสองคนมื้อนี้
สองคนมื้อนี้
เอา
สองคนมื้อนี้
บ่
จุง่วง
จุง่วงพอนะเฮ้ยจุง่วงมัน
โอ
พักกัน
ต้มไก่ง่วง
้
ยากไป
เจ้าได้
ตั้งดีดอเนาะ
ฮะ
ขับรถจักรให้เรานั่งตั้งดีดีดอ
เอาสุดก็ยังเว้าอยู่
นวดบัดพัวคอยหันนะขับรถใหญ่ขี่ปวดกระตนกระโต
เออ
เอ้ย
บ่เคยนวดให้เรา
เออ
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 เอามันนวดยากเลยเนาะ
อันนี้ก็ทำกันดิ
มึงแน่นี่นะ
เออ
โอ้
บ่ก็ยันนวดหลายยันพาลงคลองนี่นี่
ย
ไปเมื่อก่อนได้จ้ะ
ไปจ้ะจุงงวงจุงงวงจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงแน่มึงแน่มึงแน่แล้วสิเปิดช่องยังไงนะนานนานนาน
โอ้ยน้อง
เจ้าคิดดีว่าเราหนังดังนะ
ดีแล้ว
ผู้ล่อหน่อย
เออ
มือฮ้อนเลยแล้วบ่ายลงรถนะ
นะให้เราฟัง
เออ
ใช่ซะ
เออ
มันก็ติดไปมาป่ะจ๊ะ
ฮะ
เมื่อได้ซะ
เราบอกมาแล้วมัน
ไปกลับคนเด้อบัดนี้เด้อ
ก็จะกันเมื่อกันเด้อ
เอ อตะเก็บสาวรถหันหน้ามาทางนี้รถเนาะ
มันยังเห็นยังนี่นี่นี่
ตะ
เนาะแต่เวียงเมื่อนั้นแท้นี่เห็นผู้ชายได้ลืมมันกันนี่นี่
ตายเนาะโอ้
ไปไปอดเอาอดเอา
อ้าตะ
ทำแค่ก็อดเอาเลยตกอ่ะ
อ้าตะ
อดเอาวิทย์อันนี้ก็ดีแล้ว
โอ้ยเนาะเอาจับเจือแม่เลยกันสิเมื่อน่ะ
บ่อยากเมื่อได้นี่เนาะ
เออบ่อยากเมื่อน่ะถ้าเมื่อความเล่าเด้อเด้อ
อ่าหาผู้ใดได้แต่สิเฮ็ดผู้
เออเมื่อแล้วบัดนี้ไป
บ่อยากเมื่อแล้วผู้ใด
อยู่นี่เลยอยู่นี่แหละ
เอ้ยบ้านนี้
เนาะบ่ตกบ่ ไปบัดนี้กลับกันเด้อบัดนี้
ไปรถบันรถ
ไปไปไป
เด้อ
ไปกันเด้อไปกันเด้อ
ไปเดินทางปลอดภัย
โดยโดย
สบายดีเด้อ
เลยเลย เออก็สิแพงกันคักเนาะโอ้ยเป็นเมียบ่ตูนแท้ๆมื้อนี้ อ้าเขินผู้สาวนะ
โอ้ยโอ้ยลบลงหันเลย
เออเดี๋ยวได้บาทนี่นะบาทเนาะ
เจอมะขามเลย
วัฒนาวัฒนาโอ้ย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 
บ่ห้องก็กิน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผู้โลกคนแต่งแจว
กินชมกันกินชมกัน
เหนียวเหนียวนี่
อ่าไป
อันยาวๆได้เนี่ย
เออ
ผู้
เห็นบ่แม่นบ่
หูจัก หูยัยเอาน้ำพริกเถยเก่าเนาะ
ที่เกิดเก่าที่เฮ็ดจังใดก็จื้อติ
อี อ่า มาวัด
เออ อืม อ่าเบิ่งมันสิหวานอยู่เบิ่งนี่
หวานแล้ว
เนาะ กินได้บ่นี่ มันสิหวาน
บ่หวานไปให้เบิ่งไงเราจะตุ้ยนะ
มันสิหวานแฮงอะ
ลูกข่อยแนมน่ะ
กินได้บ่
วาสนา
อืม
วาสนา
โอ้จนเป็นยาง
อืมงามงาม
อืมลูกข่อยแนม เออให้ให้ให้ลูกนะพ่อให้ลูกเอาลูกอ่ะ
อืม
มันไม่พร้อมกิน
อืม สมเนาะ
เกิดร่องเฮียใช่ล่ะ
เอ้ย คนถอด
อืม
มึงแน่น่ะ
อืม
มึงเนี่ย
โอ้โหไง
มึงเนี่ยอ้าย
อืม
อ้ายบ่ให้แล้วมัน
อืม
อ้ายเห็นผู้สาวงามนะบ่ให้มัน
อืม
เมื่อนั้นให้แล้วมันนะ
อืม
ว่า
หันกล้องให้ก็ให้กว่าเขา
อืมคันได้ให้สิเนาะ
อ้ายเห็น
อืม
มานะลูก
อืม
อืมมาได้
มาน้อย
โอ้
มึงชวนพักแล้วก่อนพี่น้องเลยเนาะ โอ้ใกล้เขาพักแล้วกินกินพักแล้วล่ะนี่ มีแต่เบี้ยหรอกดาวเรื่อง เชื่อ บ่มีซ้ำนะหน่อไม้ ไม่จังไพ่แล้ววะ เห็นไหมเห็นแล้วบ่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว บ่จ้ำลูกบ่จ้ำบ่จ้ำ ผู้ลูกคอย อุ้ยบ่พอแล้วลูกพอแล้ว อืม พอแล้วลูกโน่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  อืมอืมพอแล้วแซ่บ
แซ่บ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรักกินแซ่บแซ่บหันบ่
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว อ่ะแม่ให้หน่อยนึงอ่ะแม่ให้นึงอ่ะอ่ะจ้ำจ้ำจ้ำอันนี้จ้ำอ่ะ อ่ะ
โรงเรียนกันแล้วเลยเนาะ
อ่ะจ้ำอันนี้ พอเด้อบนเด้อ
แซ่บบ่ลูก
โอ้พอพอลูกพอ
เอา
อ้าวลูกข่อยบัด
เอานี่ไปไว้พุ่นละ
พอแล้ว
มันหายนะ เห็น
บาดบาดอ๋อ
เห็นกินได้เพนยังกิน
บ่เด้อบัดนี้เด้อบ่ให้กินเด้อ
น้ำมันนุ่ม
บ่ให้กินนะลูกมันเค็มนี่นะ แม่เอาไปไว้นะ
ให้จำบัตรหนึ่งก่อน เดี๋ยวให้ค่ะ
พอพอบัดนี้พอเออหน่อยเดียวพอ
เพราะวันนี้เจ้าของ เอาไปจ้ะ เจ้าของเพิ่นเอาละคืนไหนเด้อลูกเด้ออ๋อแซ่บบ่ แซ่บบ่ลูกบ่
หาน้ำใหม่มีได้ยังได้น่ะเพิ่นหาอยู่น่ะ
เจ้าของเพิ่นเอาคืนไหนเด้อลูกเด้อ เนาะ
อืม
เจ้าของเพิ่นคืนไหนเนาะ อืมโอ้ย
พอแล้วนะลูกเนาะ พอพอพอ
อืมอายกันจนน้ำลายเฮียน้ำนี่ เบิ่งลานกินด้วย เออ
มาวันนี้คือเพิ่นเพิ่นจนแล้วเนาะ
ข่อยว่าคือเฮือนตัวนี้กว้างกว่าเนาะ ห้องกว้างกว่าตัวนั้นเจ้าห้องเจ้า ยังลูก
ว่า มันเบิดอะไรลูกมันเบิดอะไร
เจ้าของเพิ่นเอาคืนแล้วลูก
เกือบออกมาบ่ได้
ประตู ประตูมันเปิดออกมาได้
เนี่ยเมื่อกี้ดิข้างเดืองบ่ได้ตึบ
โอ้ว่าจะบ่หอบหมูแล้ว
ได้
ยังคายอยู่หัน
อู้ขี่รถบ่ลูกนะบ่
รถแบบที่แรกที่กันบอก
ขับอยู่ขับอยู่ลูกเหยียบอยู่เหยียบนี่เหยียบ
นี่เนี่ยปั่นนี่ปั่นนี่
นี่เหยียบบอลนี้มันนี่ เหยียบปั้นขึ้นรถถีบนะลูก
นี่มันมันอันนั่นเด้
เพื่อนสะพ้นตัวนี้ ก้อย
ชอบมันไม่จ่อยอ่ะ
อาหัดไปกว้างๆมาเลยลูก ไปแงกไปแน่อวยแน่ขี่กะ อวยไปแน่
ชนไปเลยดิ
อือ
โดดโดดโอ้ยอย่าตีนไม่จ่อยได้เนาะ
พูดหันไปพูดไปทางอาพูดได้
มาพี่ลูกมาพี่
หมุนไปทางอา
ก็ดังเด้อแล้วจังไหน
รถไฟเทพแบบนี้เนาะตัวนี้เนาะ
เฮ้ย เออคักเว้ย แบบที่แล้วอ่ะ
คักกว่า คักกว่าตัวเพื่อนเฮาอยู่แล้วอะ
เออ มันนั่นเด้
เหยียบนะลูกเหยียบนะ
ปันปันเอาตีนมาขึ้นนะคะ
ผูกเอาห้วยทั้งรถห้วยทั้งผูก
นี่นี่นี่เหยียบอีกวะเหยียบนี่ เออมันปั่นได้เด้ เหยียบ ครั้งนี้ก็เหยียบลูกครั้งนี้ก็เหยียบ
บาดอาตัวเขาของน้ำสิออกบ่ได้ <laughs> เลยฟ้ายังห้องไงจอยเมื่อกี้ <laughs> ยอมมึงเด้อ ใช่ลูกใช้อ้ายนะ
แม่นบ่
บอกบอกอ้ายดูบอกอ้ายดูน้องขอขี้ในเด้อจ้ะบอกอ้ายดู อ้ายยังนะ ไอ้สีไอ้สีน้องขอขี้ในเด้อจ้ะเมาอยู่ลูกเมาอยู่ เมาหน่อยไหม เมาหน่อยไหมอ้ายหมอขี้นะฮะ เว้านะแม่ขี่ของอ้ายบ่บ่นั่นเชยนะ
ตอนนิ่งๆนิ่ง
แท้นี่บ่เอ
ไปเงิน้เงิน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 
ย หู้แท้เดี๋ยวนี้ โหทูจ้าก็เป็นนี่บ้าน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 อ้ายทูจ้าก็เป็นน่ะ
ถอยหลังไปพู
อ้ายทูจ้าก็เป็นไหนพูน เฮ้ ว่าจะมักตกลูกด่า
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
เห็นว่าอ้ายนะวะ
เอาจับเขามันลูกจับเขามัน เลยว่าโอ้ย ไปใช้ไปใช้ ไปใช้ป่ะนี่
ช่วงหน่อยน้องก็เมื่อหรอ
อืม เบิกไปละกู
เห็นแตวไปแล้วป่ะนี่เอื้อยเอื้อยแตวไปแล้วปู่
ไปใช้ลูกไปใช้นะ
เอื้อยแตวพาเอื้อยแตวมาหาป้าแตวบ่ ไปแล้วพุ่นน่ะ มาเด้อขึ้นน้ำเอื้อยเปล่า ฮะเอื้อย เอื้อยขึ้นเลย
โอ้ย เบิกมาสิครับสิ เฮ้ย
ไปขึ้นน้ำเอ้ยบ่ดุบ่
เฮ้ย
เฮ้อ
เฮ้ยเฮ้ย
เอื้อย
โอ้ยโอ้ย หาไปห้องกระโปรงงาเลย
ไปน้ำพ่อบ่ลูก พุ่นละพ่อบุญอยู่พุ่นละ
เป็นยุ่มเป็นยุ่มเนาะบันทองนี่โอ้ยำย่างอยู่นี่นะ
เนี่ย
ว่านี่บอก
อู้มันเป็นแนวนี้อันนี้เนาะ
ทำจะกิน นะว่าเนาะ
อู้เขาก็นุ่มแม่
ก็พ่อไปจะบุบักถิ่นแล้วจ้ะ
เนาะมึงเนี่ย แต่บ่เคยเห็นได้นี่
ทำจะกินนะบอกไผ่หวานจำได้นี่นะ
บ่
อืม
อืม
บุญเขาหัว
ไผ่หวาน
บ่ฮู้ไปไสแล้วนางกกมันจนสิ ตายแล้ว
ผู้หวานหวานอีก
เอาเราบอก
อืม
อืม
ไผ่นี่นอนนี่บอก
กกหลอกเราเรื่องนะพุ่นน่ะกกม่วงเป็นเป็นหลอกนะพุ่นน่ะ
แต่ว่าบางอย่างนี่บ่หวานเนาะ
มาเดี๋ยวนั้นยังถามกันได้ไกลใบว่ากกง่าย
กกหมักไผ่
เป็นไปคนภาคอ่ะ
บ้าฉันมันเป็นจับเบิดนี่เนาะ
ไปได้กินอยู่บ่นี่
นี่ ได้กินได้ฉันเจ้ามาหาเรา
เอาเถอะ
บอกเราที่จงจงไม่กินน้อยเชียวแล้วอ่ะ
ถามว่าให้กินได้ดิ
เออฝากไม่กินได้เชียวไว้ป่ะ บอกได้ไหนเนาะ ไอ้ปันล่ะบ่
แค่เดียวมันไป
อืมล่ะเลยสะปันไอ้บ่ ปันไอ้อยู่บ่ อืม
ไปปันปันกันเนาะ
เออบัดเพิ่นปันกัน แล้วเก่านี่มาเห็นแต่เพิ่นให้อันนี้ก็
ให้ว่าชิเอ็นได้กิน
อืม จะก้มเฮ็ดได้
เอ
ปัน
ออ้ายปั่นบ่ลูกบ่อืมดีดีดีอ้ายปั่นเนาะ
หัก หักกันแหละอีหล่าอย่าอย่าชุกอ้ายเด้ออ้ายปั่นขนมไปเด้อ
สุดง่ายดิ
บ่แล้วก็จะสิจับดึงไปบ่หรือว่าจังไดหรือว่าพักนี่แหละเมื่อกี้นี้
ยังลูกยัง หือยากกินบ่ได้ยัง อืม อืมของอ้ายตกเอาไม้บ่ลูก
ของไอ้ตกเอาไม้ลูกเอาไม้อะ
อืมเอาไม้บ่
เอาไอ้อะ
เอาไม้
เอาลูกอะ
มาแกะแกะให้นะ แกะให้เด้อ
เดี๋ยวให้แม่ตัวแกะให้เด้อ <laughs> ไม่เชี่ยวตัวแกะ
อ่ะอุ้ยอุ้ยเอาลูก เอาเอาไหมเอาตัวน้ำตกเลยอ่ะบุกินนี่กินกินตัวนี้
เอาไหมลูกเอาไหมลูก
อันนั้นเป่านะเนาะ
บอกบอกอ้ายไหมลูกเอาแม่จ้ะ บอกอ้ายนะแม่ลูก
มามา บุกินตัวนั้นมันเป่าดิเออเอาตัวนี้เออกินนี่อ่ะกินเออเออบีบกินบีบกินโอเคกัดกินมาดิกัดกัดเออกัดกินเลย กัดเป็นบ่กัด กัดคือน้องกัดคือน้อง เออสั่นละ แซ่บบ่แซ่บบ่ เออแซ่บแซ่บ <laughs> ไอ้เงือกตัวตัวนี้แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
ใช่ป่ะลูก
แซ่บบ่ถามอ้ายรู้แซ่บบ่ แซ่บบ่
หักกันนะลูกเด้ออย่าหยอกอ้ายนะลูกเด้อ
อืม
อ้ายให้ได้ อย่าเฮ็ดอ้ายนะลูกเด้อ
ใช่ไหม
<laughs> เป็นได้อเฮ้ย แหบคอว่าเจียวอัน ผู้บ่าวเก่ากอยนะ
ผู้บ่าว
<laughs>
ผู้บ่าวผู้บ่าว
อลิอลิ อลิสามี
สามีผู้บ่าว
เออ
สามีเก่า
เออ
ผู้บ่าวใหม่
ผู้บ่าวใหม่หรือเปล่านี่ เบิ่งแดนจนเหนียวมึงเนี่ย ว้าซัมบวานก็จักว่าสิวานเนี่ยอะไรพี่น้อง
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
<laughs> ระวังแผนเนี่ย บ่ เจ้าฮู้ว่าเจ้าเจ้าสิมายะ
ไม่ขาเขาแล้ว
<laughs> กินแต่ปากบ่ออกเด้
อืม
<laughs> ดูคนไปเลยผู้ เมืองเมืองน้องดูฮะ เมืองน้องดู
ไปอันป่าป่าบ่
ไปน้ำพ่อว่านั่นบ่ แซ่บอยู่บ่เฮ้ย รู้จักแต่หวานบ่ ฮะ
ตั้งแต่หวาน
จักแต่หวานมันมีรสชาติหยังเลย อืม
มันเป็นแบบ หวานอมเลื่อมเลยนะแบบ
อืมมันอำเลี่ยมเลยดิ
เลี่ยนนะ
ว่าทันซ้
ล่นบ่
<laughs> หล่นว่าเอาไหมเอาลูกอ่ะ
นั่นก็ล่นน่ะ
เสียแล้วคุณ
อ่าล่นล่นช่องอันนะคน
<laughs> กัดต้องกัดก้นมันหุ้ยหน่อยเนาะ
ไม่ได้กิน ดูดเอาดิ
กัดก้นหุ้ยหน่อยเออดูดเอา
ล่นช่องอันเลยคน
อืม
เอาไหม
<laughs>
เองจดเถกันอีก
บ่
อ้ายเฮ็ดหยังวะนะวะ
แท้บ่ ของแท้บ่
อ้ายเฮ็ดหยังเด้อันนี้
ของแท้บ่ปุดรถน่ะ หืมถูทางนี้ก็กัดถู
บีบขึ้นแล้วลูกบีบขึ้นแล้วก็กัดเออ
บีบขึ้นลูก เอ อ
เมื่อว่าอยู่ๆอ้ายบ่ นอนเป็นหมู่อ้ายบ่ <laughs> ผมมักได้รถนะ
วาสนา เอาลูกอ่ะ
อิ่มแล้วอ้วนเลย อิ่มแล้วแบบซั่น
อืม
เพิ่นกินหมูบ่บ่เกินอันหนึงละ
เอา เอายัง ยัง โห แต่พอเราตดปูดเรากินอ่ะ
<laughs>
เอา ไอ้ขี้แตกเลย ขี้แตกแล้ว
ไออึแล้ว
เออแล้วแม่
อืม ไออึแล้ว
ไอ้เออแล้วไปไปไป ไปไปเมื่อไปเฮากับไป เมื่อไปดูไป
ไปเมื่อปะลูกปะ ไปพอหาเมื่อแหละปะ
ไปอ๋อพ่อบุญไปป้าแล้ว
พอบุญบุญนะไป
ไปไปบุญไงไป
ไปเมื่อลูกปะ
บุญไป บุญไปคุณน่ะพอบุญบุญเมื่อเลย ไปไปพอบุญบุญแล้ว
พอบุญบุญแล้ว
เอาไปไว้ไว้รถรถไอ้นะลูกเอาไว้เอาไว้ลูก
หาหนึ่ง
เออเอาไว้ลูกเอาไว้เอาไว้ รถไอ้ได้รถไอ้ได้
รถไอ้ลูกบ่ไพ่สิเอารถไอ้เมื่อ
เอาไว้นี่เอาไว้นี่
ไปเดี๋ยวห้าจะไปซื้อข้างหน้าปะ
เอาไว้เอาไว้
ไปเด้อไปเด้อไปซื้อข้างหน้าเด้อ
เอาไว้มองเก้าไว้มองเก้าลูก โอเค ไปบัดนี้ โอ้ยบ่บ่บ่มองเก้าก็บ่ได้อีกแล้ว
อืมเอออีหล่าเอาหมองนั่นบ่ลูกบ่
ต้องไว้มองเก้า
อู้อีหล่าเอาอยู่หันติลูก
ต้องไว้มองเก้าอีกแล้ว
อู
โอ้ยต้กตกตก ใช่ลูก อืมอ่ะ คิดแต่ไป
อ่ะอันนี้อ่ะ
นี่นี่นี่น้ำไม่จ้อยนี่น้ำไม่จ้อย
อย่าไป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  บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอา พุ่นน่ะพ่อให้ชื่อให้พุ่นละพุ่นละพุ่นละ
เอาไปซื้อใหม่ไปซื้อใหม่ไป
<laughs> อ่ะ โอ
สิขี่ไปใช้บ่
้ยลูกเอ้ย
จะเอาไปคืนหม่องเก่าได้จ้อยหูอยู่เลย
ตั้งโพดไอ้ดีเด้อ
เอาไว้นี่แล้วลูกไว้นี่แล้ว ไว้นี่แล้ว
อุ่นได้พอสิเมื่อปะแล้ว บ่กินได้นะเฮียแล้วฮะ ฮะ
พอบุญเมื่อแล้ว โอ้ยเมื่อก็เมื่อนั้นพอบุญก็ เมื่อก็เด้อ
เมื่อไปเมื่อไป
มามา
ไป ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ มึงน่ะเอ้ยแตวก็ไอ้พ่อบุญเมื่อแหละ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้เอาเมื่อเด้อโอเค
เออ อ่ะ
เดี๋ยวรถขับไปขึ้นของเก่า
ห่านพ่อตึบเลย นั่นพ่อเมื่อป้าแต่แท้บัดนี้
มาเด้เนาะ
แน่น
มาเด้
เมื่อพี่น้องอะบัดนี้
เจ้าฝ่าอยู่พี่เด้อ
พาอาทองมาหาเสี่ยวแตวแล้ว
เสี่ยวที่เฮ้ย
<laughs> เสี่ยวแตว
ลูกชายลูก
เจอแต่น้องแตวอะแต่น้ำมืออะ
ลูกชายลูกชายเสี่ยวขี้ไต
<laughs> พากันเมื่อแล้วบัดนี้
รถอ๊ดใช่รถ เออ นั่งละ เงียบเงียบมาอ๊ดเลย จักปีเนาะลืม ใหญ่กว่าน้องวาดเลยเนาะ
แถวนี้มีแต่ป่ามันเนาะแถวนี้เนาะ
บ่ยัง
สองปีแล้วจ้ะ
สองปีว่าพอลูกแล้วนะ
จักลืม
เดี๋ยวมึงนะเฮ้ย จากบาบาตูนก็มาย่าแวะแถวนี้จ้ะ <laughs> กอดเอวกันละต้อนต้อนอยู่
เดี๋ยวไม่ไม่
<laughs> เออจังว่าบ่ทันน่ะเมื่อยำยัง <laughs> เอ๊ะ มาสองคนเราเหมือนนี้ ป้าชาวพี่น้องไอ้เนาะเฮาก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ ขอบคุญขอบคุณละลายปลาดุงก็เข้ามารับชมคลิปเด้อเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี